2023 วันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกวันที่ 15 มิถุนายน 2566 นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมผมขออนุญาตแนะนำผู้เข้าร่วม ประชุมนะครับ คณะกรรมการฝ่าย ต่างๆนะครับ ได้บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ท่านอดีตท่านเป็น รองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ เคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหลายจังหวัด ท่านสมพรใช้บางอย่างครับ ครับวันนี้ก็มา พร้อมทีมงานของ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ก็ต้องถือว่าจังหวัดร้อยเอ็ดของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้ เห็นว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมีศักยภาพในเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ แล้วก็ใช้บริการของจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา ซึ่ง ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดตลอดจนส่วนราชการต่างๆเนี่ย ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยที่ได้กรุณาได้เห็นถึงขีดความสามารถของพวกเรา แล้วก็ไว้วางใจจังหวัดร้อยเอ็ดของพวกเรานะครับ ก็เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นนำเมื่อสักครู่นี้ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด AVC นะครับ ให้ จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน 16 กรกฎาคม 2566 ซึ่งก็คือเดือนหน้านี้แล้วนะครับ หรือว่าโรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ครั้งนี้ ตลอดจน เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตลอดจนเป็นการส่งเสริมจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการ รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2023 นะครับ ลงวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับ วอลเลย์บอล ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2023 ปลายปีด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้รับทราบว่าให้ จัดการแข่งขัน วอลเลย์บอลชายหาดเหมือนจะประมาณ 25 ประเทศนะครับ ที่จะมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเรา ดูในส่วนของรายละเอียดของคำสั่งกันก่อนนะครับ ต่อไประเบียบวาระที่2เรื่องรับรองการรายงานการประชุมคงไม่มีนะเป็นการประชุมครั้งแรก ก็ไปที่ระเบียบวาระที่3ก็เช่นเดียวกันเรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งที่แล้วยังไม่มี 7 48 9 10 11จาก หัวข้อ 4.1 ชมวิดีทัศน์ใช่ไหมฮะชมวิดีทัศน์ก่อน
เนี่ยจำนวนมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของชายหาดเนี่ยทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดก็ได้ทำความร่วมมือลงนามความร่วมมือกับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ให้เป็นศูนย์ฝึกกีฬาวอลเลย์บอล ชายหาดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการแข่งขันระดับโลกได้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยที่สำคัญก็คือ ความร่วมมือของทุกภาคส่วนในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
ท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวนันทนาการ และส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชนทุกเพศทุกวัย มีโอกาสได้ออกกำลังกาย และร้อยเอ็ดดังนี้ หน่วยงานภาครัฐประกอบด้วย จังหวัดร้อยเอ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด โรงพยาบาลร้อยเอ็ด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองร้อยเอ็ด มณฑลทหารบกที่ 27
บริหารส่วนจังหวัดเมื่อคราวจัดการแข่งขันเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ก็ ทำให้เราเกิดความมั่นใจนะว่า ในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์ เอเชียที่จะมีขึ้นในเดือนหน้าเนี่ยเราก็คงจะสามารถ ทำให้การจัดการแข่งขันได้สำเร็จในครั้งนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีก็จะดำเนินการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ให้ดีที่สุด องค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็โดยหลักๆก็คือเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดถึงในช่วงปลายปีที่จะชิงแชมป์โลกด้วยเนี่ยให้สำเร็จลุล่วงไป เป็นด้วยดีนะครับนะโอกาสนี้ถ้าหากท่านนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยมีสิ่งใดเสริมเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับท่านครับ
ขอบคุณครับ ผู้แทนนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็ท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับก่อนอื่นในนามของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยรวมทั้งสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียนะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดขอบคุณทางอบจ.ขอบคุณทางเทศบาลและก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับก็ในนามของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ท่านได้กรุณารับเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอล ชายหาดทั้งชายและหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีนะครับชิงเลิศแห่งเอเชียในช่วงระหว่างวันที่ 13-16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความมั่นใจนะครับว่าด้วยศักยภาพด้วยประสบการณ์และก็ด้วยความพร้อมในทุกด้านนะครับ ที่ทางจังหวัดได้มีมาเนี่ยเราก็มั่นใจในจังหวัดร้อยเอ็ดเราจึงได้เลือกให้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับสำหรับการแข่งขันในรุ่นอายุ 21 ปีเนี่ยก็ วัตถุประสงค์หลักๆก็เป็นการจัดการแข่งขันเพื่อ หาทีมที่เป็นทีมชนะเลิศในเอเชียนะครับทั้งชายและหญิงในขณะเดียวกันก็เพื่อคัดเลือก ตัวแทนของทวีปเอเชียเข้าร่วมการแข่งขัน วอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีชิงแชมป์โลกซึ่งก็จะมาจัดที่ร้อยเอ็ดนะครับในช่วงวันที่ 8 ถึง 12 พฤศจิกายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความต่อเนื่องนะครับทั้งสองรายการเพียงแต่ว่าทั้งสองรายการก็จะแตกต่างกันหน่อยในส่วนของการแข่งขันเอเชียเนี่ยก็จะแข่งที่โรงเรียนหนองยะม้าเหมือนเดิมนะครับเพราะมีความพร้อมอยู่แล้วแต่ว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยได้หารือกับท่าน นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดไว้นะครับแล้วก็ได้หารือกับหลายภาคส่วนเราก็คิดว่าเรา ถ้าไปจัดที่หนองยะม้าเนี่ยมันจะไม่ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับเราก็เลยจะปรับชิงแชมป์โลกได้มาจัดที่หน้าหอโหวตทำสนามทรายเทียมขึ้นที่บริเวณหน้าสนามหอโหวตและก็ภายในสวนสมเด็จนะครับซึ่งก็ได้มีการวางแผนกันไว้เรียบร้อยแล้วและเชื่อว่าจะเป็นบรรยากาศที่สวยงามทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เลียนแบบนะครับ ในปีหน้าจะมีการแข่งขัน โอลิมปิก ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาจัดวอลเลย์บอลชายหาดที่หน้าหอไอเฟลนะครับ เราก็เลยตัดหน้าโอลิมปิกมาจัดที่หน้าหอโหวตก่อน <laughs> เราก็จะได้เผยแพร่นะครับเราคิดว่า ในการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติทั้งเอเชียโดยเฉพาะชิงแชมป์โลกเนี่ยชิงแชมป์โลกจะมาจากต่างประเทศทุกทวีปนะครับ 25 ประเทศนะครับมาร่วมการแข่งขันซึ่งจะมากกว่า 25 ด้วยซ้ำไปนะครับ ดูตัวอย่างนะครับนั้นที่หอไอเฟลที่เขาจัดโอลิมปิกนะครับ เรามีของ เราดูที่โหวตเนี่ยที่หอหน้าจัดเนี่ยก็เพื่อจะได้ ใช้ให้เป็นประโยชน์หลายๆอย่างก็เท่ากับประชาสัมพันธ์หอโหวตเราไปทั่วโลกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในหลายๆมิตินะครับเราคงไม่ได้หวังเฉพาะการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดอย่างเดียว ท่านเป็นเจ้าภาพร่วมกันก็แล้วกันนะครับโดยมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็น เจ้าเมืองใหญ่เป็นผู้นำใหญ่ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นจริงๆว่าเราทำได้สำเร็จจริงๆนะครับซึ่งจากการที่ได้ จัดกันมาหลายครั้งและก็จากการที่มาทีไรเราก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือได้ดีทุกครั้งนะครับเราจึงมีความเชื่อมั่นและก็ร้อยเอ็ดก็ ที่สนามหนองยามาเนี่ยก็ถือเป็นศูนย์ฝึกของกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยอยู่ด้วยชายหาดของนานาชาติซึ่งเราก็มี นักกีฬาต่างชาติเข้ามาจัดการแข่งขันระดับนานาชาติได้แล้วนะครับทางอบจ.ก็คงมีศักยภาพก็คงจะได้มีการร่วมไม้ร่วมมือกันในโอกาสต่อไปทางสมาคมก็ยินดีครับที่จะร่วมมือกับจังหวัดเพื่อนำกีฬาระดับนานาชาติมาจัดที่นี่โดยเฉพาะวอลเลย์บอลชายหาดและก็ หรือในโอกาสในร่มในโอกาสต่อไปก็ได้นะครับ และก็อยากจะเรียนกราบเรียนท่านเพื่อความเป็นภาคภูมิใจนะครับ ภาคภูมิใจว่า ในส่วนของวอลเลย์บอลในร่มที่กำลังแข่งขัน VNL อยู่ในขณะนี้ที่ผ่านมาจากตุรกีมาบราซิล แล้วก็จะกลับมาที่บ้านเราในสัปดาห์ที่3เนี่ย ก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวร้อยเอ็ดนะครับ เป็นนักกีฬาอยู่ด้วย1คน ก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ
คณะกรรมการแต่ละคณะซึ่งทางจังหวัดได้มีคำสั่งเมื่อ วันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา คำสั่งที่ 2324/266 ผมคิดว่าก็คงไม่ลงไปในรายละเอียดนะครับก็คิดว่าสามารถที่จะดำเนินการได้นี้แล้ววันนี้ก็มาพร้อมเพรียงกันแต่ว่าอยากฉายภาพให้เห็นนะครับเพื่อเราจะได้เตรียมการเพราะเรามีงานใหญ่2งานซ้อนกันเลยคุณทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยโดยท่านนายกสมาคมท่านสมพรชัยบางอย่างนะซึ่งท่านมีเมตตาอย่างมากนะกับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดพยายามจะส่งเสริมให้ภูมิภาคโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย เป็นที่รู้จักในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือเรื่องกีฬาเปิดโอกาสให้พวกเรานะแล้วก็พวกเราชาวร้อยเอ็ดก็มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะวันนี้ในนามของประเทศไทยท่านก็เลือกจังหวัดร้อยเอ็ดเราก็เชื่อว่าเราจะได้ช่วยกันทำหน้าที่เจ้าภาพเจ้าที่เจ้าของสถานที่ให้ดีที่สุดนะฮะเราก็เต็มที่ที่ผ่านมานะครับต้องขอบพระคุณเพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ผ่อนคลายแล้วนะมาตรการก็คงจะมีแต่ว่าเราก็ควรจะต้องไม่ประมาทในรายละเอียดเราค่อยไปคุยกันได้นะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตกหล่นอยากเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวฝ่ายเลขาจะประสานและจะขอความกรุณาท่านผู้ว่าได้เพิ่มเติมคณะทำงานเข้ามานะครับในส่วนนั้นนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าในส่วนของการจัดการแข่งขันครั้งนี้ที่ท่านนายกสมาคมได้เรียนแล้วว่าเป็นเรื่องของการชิงแชมป์ระดับเอเชียสนามแข่งขันที่โรงเรียนเทศบาลหนองยะม้าหรือโรงเรียนกีฬาเทศบาลนะซึ่งก็เป็นสนามที่มาตรฐานก็มีความพร้อมก็คงฝากพวกเราได้ช่วยกันในเรื่องของสถานที่เรื่องการจราจรเรื่องความปลอดภัยเรื่องอำนวยความสะดวกเรื่องการต้อนรับซึ่งเราเคยทำมาอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอุปสรรค
ทุ่มหนึ่งเขาก็ต้องกลับไปนอนแล้วเพราะว่าพรุ่งต่อไปมันจะจังหวัดครับส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวไปจัดสถานที่เมื่อเช้าคุยกับทาง เรื่องรายละเอียดต่างๆผมว่าU21ชิงแชมป์เอเชียคงไม่มีปัญหาถนนเส้นนี้จะทำเป็นถนนคนเดินครับเพราะว่าให้ชาวต่างประเทศเนี่ยเขาได้มีโอกาสได้เดิน ซื้อของเดินอะไรต่างๆกันผมแล้วผมจะมีเวทีการแสดงอยู่ที่ทั้ง4วันนะครับก็เดี๋ยวผมจะประสานรายละเอียดกับท่านอีกทีหนึ่งนะครับนะท่านประธานหอการค้าครับถนนเส้นนี้อยากจะจัดด้วยกันแล้วก็ด้วยความอนุเคราะห์ของท่าน นายกสมาคมนะครับ ผมเลยจะทำ VTR โฆษณางาน แข่งขันวอลเลย์บอล ชิงแชมป์โลกเดือนพฤศจิกาท่านอนุญาตให้ผมไปถ่าย VTR ผมขอพรีเซนเตอร์ท่าน3คนท่านอนุญาตคือ มีคุณทัดดาว แล้วมีคุณบุ๋มบิ๋ม นะฮะแล้วก็มีคุณพรพันธ์
มาไหมฮะตัวแทน มานะครับโอเคครับก็เกี่ยวกับเรื่องไฟต้องมาสำรองนะเพราะเป็นเรื่องถ่ายทอดแล้วเป็นเรื่องระดับนานาชาติ ถ้าสนามแข่งขันที่โรงเรียนหนองยะมาเราเคยกันอยู่แล้วก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวได้เตรียมนะวันเวลา
ก็ขอโทษด้วย คือจริงๆชิงแชมป์โลกเยาวชนเนี่ยไออายุต่ำกว่า 21 เนี่ย จริง ๆ สัญญาจะมาจัดที่ร้อยเอ็ดทีแรกเผอิญมันติดโควิดก่อน แล้วตอนนั้นน่ะ จัดที่ร้อยเอ็ดไม่ได้เนื่องจากระบบ quarantine เนี่ยต้อง quarantine ซึ่ง บินมาหลายครั้งแล้วครับพี่แพทเนี่ยช่วยมากเลยตรวจโรงแรมอะไรจัดไม่ได้ทำยังไงก็ทำไม่ได้ เลยต้องย้ายไปจัดแข่งที่เชียงใหม่ โทษโทษภูเก็ตครับ แล้วต่อคือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ต่อไปนี้ มันจะขึ้นที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาเว็บไซต์สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ
ขึ้นไปชมเยี่ยมชมหอโหวดจากปีที่แล้วจำนวนหนึ่งก็ว่ามากและปีนี้นี่มากทำลายสถิติ น่าจะทุกเดือนทุกเดือนนะครับหลังจากโควิดแล้วท่านนายกแจ้งมาจำนวนจำเท่าไหร่ไม่ได้แล้วเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็คงจำกัดเพราะว่ามันมีลิฟต์อยู่แค่นั้นก็สูงสุดเต็มที่แล้ว
เลือกร้อยเอ็ดหมด นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดใหม่แล้วก็การสนามบินก็คล่องตัวโรงแรมอาคารต่างๆก็พร้อม มีที่ท่องเที่ยวรองรับได้มันค่อนข้างจะครบมันเป็นเหมือนพื้นที่ใหม่ในการรองรับการจัดประชุมสัมมนาแล้วก็ เราก็มีแถมการกีฬาเข้าไปด้วยนะครับ